ปลาไม่สดแบบนี้อย่ากินเลยครับ
เสียดายมันอุตส่าห์ตายนะครับ
ได้จะกินน่ะมีประกันหรือยัง ขอแนะนำ ที ที บี อีซี่ แคร์ พลัส ประกันชีวิตและสุขภาพเหมาจบๆค่ารักษาพยาบาล
กินข้าวพี่
เพื่อนปวดท้องมากเลยค่ะนี่บัตรประกันสุขภาพ
ขออภัยค่ะ บัตรนี้ไม่คุ้มครองการรักษาที่นี่
อ้ออ้อ ที ที บี อีซี่ แคร์ พลัส เหมาจบๆโรงพยาบาลเอกชนเข้าได้ทุกที่ทั่วไทย ลูก หรือว่าผู้ป่วยนอกเราก็เหมาให้เคลมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง
ไม่เป็นไรพี่ผมอยู่ที่ไหนก็ได้
ประกันสุขภาพของแกใช้ได้แค่ห้องนี้แหละ
แต่ถ้าซื้อ ที ที บี อีซี่ แคร์ พลัส ประกันเหมาจบๆไม่จำกัดค่าห้องราคาเท่าไหร่เราก็จ่ายให้หมด ดีเนาะ
ผลตรวจออกมาแล้วนะครับคุณเป็น
อาหารเป็นพิษ
ไม่ใช่ครับ
ลำไส้เล็กอักเสบ
ลำไส้ใหญ่ติดเชื้อ
เออ
มะเร็งลำไส้
คุณ อาการปกติดีครับ
วันนี้โชคดีแต่วันหน้าไม่แน่ พี่โอค่ะ เหมาจ่ายจบมะเร็งทุกระยะรับเงินก้อนสูงสุดหลักล้าน
ซื้อเลยพี่
นี่คือเหมา นี่แหละเหมา
นี่คือความจริงที่ได้เจอ
เจ็บปวดไม่ทรมานรักษาสบายใจ
โอ้ความเหมา มันชื่อว่า
ครอบคลุมยาวยาวไม่ทุกทน ที ที บี อี ซี่ แคร์ พลัส
ประกันเหมาจบจบครบทุกการรักษาซื้อเลยที่ ที ที บี ทุกสาขา
รับประกันชีวิตโดย Prudential ประกันชีวิต
ให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต ที ที บี เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น